นะเนี่ยดูวิธีการป้อนนมนะป้อนนมแมวนะตอน ดูดิป้อนนมแมว นะฮะดูดิใช้สลิง ใช่แล้วใช้สลิงเหรอ
อืม
สลิงใช่ปะ
สลิง
สลิง อ๋อนะฮะแมวก็เนี่ยเห็นไหม
ไม่มีจุกไม่มีนม
ก็ใช้ก็ใช้ นะใช้สลิงนะให้แมวดูดเนาะจุบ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  แล้วก็ค่อยๆฉีดไปใช่ปะ
อือฮึ
นะครับเห็นไหม นะครับ เขาจะค่อยๆฉีดค่อยๆฉีดไปเนาะ นะนะครับ สงสัยมันจะหิวสงสัยจะหิวจัดเลย
พอยัง พอยังลูก
นี่
ดึงแบตออก
นี่ครับ
เขาถ่ายให้ไลฟ์อยู่
นี่นี่นี่เห็นไหมเขาเขาจะดูดนม
พอแล้วมั้งพ่อเดี๋ยวเช้าเผื่อไว้เช้าบ้างนึงอิ่มแล้วเดี๋ยวมันกินได้เม็ดได้อาหารเม็ด
นี่ เขาจะดูดนมเขาจะดูดนม นี่ นี่นี่เขาจะมีนมจากตรงเนี้ยนะครับ
อิ่มยังลูก
พอแล้วเดี๋ยวเช้าไม่มีกิน
กี่สลิงแล้วเนี่ย
เนี่ยแล้วเขาก็จะมาใส่ปาก
อีกหน่อยหน่อย
นะใส่ปากเห็นไหม จุ๊บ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 โอ้โห
อิ่มแล้วอิ่ม
อิ่มแล้ว
ดูดิ
ซื้อใส่ไว้ในขวดเลย
ดูดิ น่ารักอ่ะเหมือนเหมือนไอ้เนี่ยเหมือน เหมือนอะไรเนี่ยเด็กหน่อยเหมือนเด็ก
อิ่มแล้วเหรอลูก
เหมือนเด็กอ่อนอ่ะ
อิ่มแล้ว
เออต้องดูแลคิดดูดิเรามีผ้าห่มอย่างดีแล้วนะนะมีผ้าห่มผ้าเนาะ เนี่ยดูดิ ผมผ้าแล้วจุดจุ๊บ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 อือ
พอยัง
ดูดิ
สลิงเดียวพอแล้วนะ
<laughs>
โอ้ยไม่ออก
โอ้มีอย่างนี้ด้วยเหรอฮะ
มันไม่ออก
ใจเย็นพี่ใจเย็น
พอแล้วล่ะมันอิ่มแล้วมั้ง
พอยังลูกอิ่มแล้วมั้งวะ
นะฮะคนคนเขียนสลิงยังไม่รู้เลยว่าแมวอิ่มไม่อิ่มนะฮะดูดินะเออป้อนไว้ก่อนเนี่ยยกยกกระป๋องเลยเนี่ยยกกระป๋องเทเลยนะนะ
พอพอ
เออ
เช็ดปาก
มันเช็ดปากด้วยไงอู้แมวพูดดี <laughs> แมวพูดดี <laughs> ดูดินะดูดิดูดิดูดินะฮะโอ้ยจูมุยจูมุย
ฟองป่องเลย
จูมิจูมิโอ้จูมิจูมิ เออไง อาบน้ำยังกันนะ
ฟองป่องเลย
อาบน้ำยัง
ขึ้นบ้านกระยายไป
เอออาบน้ำยังนะ
ไม่กดไงไม่กดตรงนี้ดิ
เออกดแล้วมันดึงไม่ออก
เออ อาบน้ำยัง จับใส่กรง
ใส่กล่อง
อ๋อจับใส่กรง
เดี๋ยวมา
เอาไว้ไหนแม่
เอาเลยครับเอาเลยครับ
แม่จะเอาแบบช้า
ดูดิดูดิ ใส่กรงใส่กรงจุมิจุมิ
เอาขึ้นบ้านแล้ว
เออ ยังไงแล้วเสร็จปั๊บนะกินเสร็จปั๊บมานอนนะฮะ นอนเสร็จปั๊บก็เล่นอะไรตุ๊กตามีตุ๊กตาให้เขาเล่นด้วยไง จุมิจุมิ โอ้ยดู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  อืม อืมดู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  จุมิจุมิ นะฮะแต่มาตอนกลางวันนี่ถ่ายไปนะฮะนู่น เสียงอะไรคมคามหน่อยวิ่งตุ๊ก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 ไอ้แล้วก็กลัวงูเหลือม นะฮะ กลัวกลัวงูเหลือมจะคีบเอานะนะนะฮะ หันหน้าหน่อยหันหน้าหน่อยจุมิจุมิ จุมิ <laughs> เห็นตุ๊กตาน่ะดูดิก็เล่นตุ๊กตาดูดิ โอ้ยเล่นตุ๊กตาวะนะเห็นตุ๊กตาแล้วจุมิจุมิเออนั่นแหละ โอเคโอเคจ้า